สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Invest in Your Area นะครับ ประจำวันนี้นะครับ ก็จะเป็นวันอังคารนะครับที่ 7 พฤศจิกายน 2563 นะครับ วันนี้กลับมาพบกันโดยเวลาประมาณ 9:15 น.นะครับ กับผม ก๊อฟณรงค์เดช จันทรไพศาลจากบริษัททรัพย์ aira นะครับ วันนี้เราเจอกันเช่นเดิมนะครับ ภาพตลาดวันนี้เองก็จะเป็นลักษณะของการที่อาจจะต้องมีจังหวะของการพักบ้างนะครับ เรามองวันนี้ก็พักหน่อยไม่เสียหายเท่าไหร่นะครับสำหรับภาพตลาดเอเชียวันนี้เปิดมาส่วนใหญ่อยู่ในทิศทางที่เป็นลบนะครับ มีแต่ไต้หวันเนี่ยนะครับที่อาจจะยังยืนบวกอยู่ได้นิดนึงนะครับ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะเป็นลบโดยรวมเนี่ยที่เปิดมาเนี่ยเป็นลบหมดเลย นะครับ จีนก็เปิดลงมาลบแล้วฮ่องกงก็ลบลงไป 1% นะครับ เมื่อวานนี้ตัวของดาวโจนส์แล้วก็ NASDAQ เองเรียกว่า ไม่ลงนะ แต่ก็เหวี่ยงอยู่แค่เคลื่อนไหวในกรอบค่อนข้างที่จะมีความแคบๆนะครับ หลังจากที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นไปแล้วในช่วงก่อนหน้า ตลาดอาจจะเจอภาวะที่เรียกว่ามีแรงขายทำกำไรเข้ามาบ้างนะครับสำหรับตัวของตลาดหุ้นในช่วงของต้นสัปดาห์นี้ หลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาแรงในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตัวของดาวโจนส์เองเนี่ยปรับตัวขึ้นมาประมาณ 5 วันติดแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมาคือขึ้นทุกวันเลยนะครับพอมาสัปดาห์นี้อาจจะมีจังหวะของการย่อตัวพักฐานบ้าง เป็นเรื่องปกติครับไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรใหม่ๆใดๆนะครับ เล่นในส่วนของเรื่องเฟดที่ยุติการมีแนวโน้มในการยุติการขึ้นดอกเบี้ยแล้วระยะต่อไปก็อาจจะรอดูนิดนึงนะเดี๋ยวไปรอดูเฟดนิดนึงก็จะมีคุณเจอโรมพาเวลนะคุณวิลเลียมคือมีหลายท่านนะครับที่จะออกมาแถลงการมีออกจากมาถ้อยแถลงต่างๆนะครับในงานต่างๆ ก็จะเห็นสัญญาณของเฟดที่ดูดีขึ้นก็จะเป็นการ recheck ของตลาดว่าไอ้จริงไหมฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับตอนนี้ขณะที่ยังไม่ออกมาสิ่งที่เขาทำก็คืออาจจะมีจังหวะของการขายทำกำไรเข้ามาบ้างนะครับแล้วก็ตัวที่เขาแบบปรับตัวลงมาในช่วงก่อนหน้าอย่างตัวของ bond yield สหรัฐเนี่ยมันก็ลงมาอยู่ที่บริเวณ low เดิมพอดีนะครับ จริงทำ low ใหม่ไปแล้วด้วยก็จะมีจังหวะในการเด้งแต่เด้งอ่ะจะไม่ได้ไกลแหละโอกาสในการเด้งกลับเนี่ยของตัว bond yield เนี่ยนะครับตัวอายุ10 ปีถึง 5% ไหมรอบนี้คงไม่ถึงนะครับก็คงอาจจะเด้งขึ้นมาได้สัก 4.78 4.8 บวกลบแถบบริเวณนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นจังหวะแห่งการเด้งเท่านั้นเพราะว่าอย่าลืมว่าคนที่เขาแบบ เรียกว่า ตัวของซื้อนะครับตัวของบอนด์สหรัฐไปในช่วงยิว 5% เนี่ยณปัจจุบันตอนที่มันลงมาแถบบริเวณ 4.5 เนี่ยก็ได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีจังหวะการขายทำกำไรบ้าง พอตัวของมีการขายบอนด์ออกมา bond yield เพิ่มขึ้นนะก็ถ่วงดัชนีถ่วงตลาดอีกฉะนั้นช่วงนี้จะมีจังหวะของการพักตัวของตลาดนะครับผมว่าก็ไม่ได้น่ากลัวแต่อย่างใดนะครับดูที่ SET Index นิดนึงนะเมื่อวานเราคุยกันว่าแนวต้านสำคัญของเซ็ตอยู่ที่ 1,430 ขึ้นไปแตะพอดีเลย แล้วก็มีจังหวะของการที่มัน drop ลงมาบ้างแล้วในระดับหนึ่ง รอบนี้การย่อตัวของเซ็ตก็จะลงมาอยู่แถบบริเวณ 1,400 นะครับอาจจะอยู่ 1,405 1,403 แถบๆนั้น 1,400 ผมว่าเป็นจุดโซนที่น่าจะมีจังหวะของการยืนไหว แล้วเป็นเรื่องที่ดีด้วยคือย่อลงมาเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่ไม่ได้โหลดหุ้นไปที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมา ก็จะเป็นโอกาสในการกลับเข้ามาโหลดใหม่ในจังหวะในการย่อรอบนี้ เพราะว่าการย่อรอบนี้เนี่ยมีโอกาสสูงที่จะย่อลงมาแล้วเป็นการยก low สูงขึ้นอีกหนึ่งครั้ง เพราะรอบที่ผ่านมามีการยก low ขึ้นมาแล้วนะครับ ดึงตัวขึ้นไปทำ new high ใหม่ในภาพที่เป็นระยะสั้นฉะนั้นการย่อตัวลงมานะครับ ก็จะเป็นการย่อตัวเพื่อโอกาสในการยก low ค่อนข้างสูง แล้วก็การที่เขานะครับฟื้นตัวขึ้นมาอยู่เหนือ EMA 10 วันได้แล้วเนี่ยแปลว่าเขาจะเริ่มที่จะในลักษณะของการที่จะเกิดการ rebound ขึ้นของตลาด ฉะนั้นการอ่อนตัวลงมาก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ไม่ได้เป็นเรื่องแบบน่ากลัวแบบว่าจบรอบแล้วอะไรคงไม่ใช่ คงน่าจะเป็นลักษณะของการที่ลงมาเพื่อปรับฐานนิดหนึ่งนะครับ ส่วนเช้าวันนี้นิดนึงติดตามในเรื่องของ การรายงานตัวเลขนำเข้านะครับไอ้ส่งออกแล้วก็นำเข้าของจีนนิดนึงนะครับ คือตัวเลขของเขายังออกมาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตัวเลขส่งออกของเขาเนี่ยยังติดลบอยู่ราวๆสัก 3.5% year on year แต่ถ้าดูเมื่อเดือนที่ผ่านมาจะเห็นว่ามันติดลบลงประมาณ 6%แถบเรนนั้นนะครับ แล้วก็นำเข้าของเขาก็ยังติดลบอยู่นะครับ 5% ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวดูช่วงเวลาประมาณสัก 10 โมงนะครับ ถ้าออกมาแบบนี้เลยหรือออกมาดีกว่านี้นะก็คือหดตัวน้อยลงเนี่ย นะครับ ก็น่าจะเป็นบวกกับตลาดนะ ยิ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้หดตัวผมว่าหุ้นในกลุ่มที่อิงจีนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกของกลุ่มปิโตรเคมีนะครับ แล้วก็กลุ่มพวกของเฮซีฮาน่าเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันที่จะเห็นแรงกลับเข้าซื้อได้ค่อนข้างโดดเด่น แต่ก็ยังยากอยู่แหละที่จะลุ้นให้วันนี้ตัวเลขออกมาเนี่ยนะครับส่งออกนำเข้าของจีน จะกลายเป็นแบบบวกไปเลย ก็ยังอาจจะยังยากอยู่ เอาให้มันแบบลบน้อยกว่าคาดเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีแหละ ส่วนราคาน้ำมันดิบอัปเดตกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยเมื่อคืนเหวี่ยงตัวค่อนข้างที่จะมีความผันผวนในระดับหนึ่ง นะครับ ตอนแรกเองก็ได้รับปัจจัยบวกจากการที่ซาอุนะครับกับตัวของทางฝั่งของรัสเซียก็ออกมา กล่าวถ้อยแถลงนะครับ ตั้งโต๊ะแถลงว่าเอ้ยแผนในการที่จะลดอุปทานเข้าสู่ตลาดของเราเนี่ยยังมีอยู่นะเพราะก่อนหน้านี้จะมีข่าวเรื่องของ OPEC Plus เนี่ยเพิ่มกำลังผลิตกันเยอะนะครับซาอุกับรัสเซียก็บอกว่าฉันเนี่ยสองคนตอนนี้ยังยึดมั่นอยู่นะ ในการที่จะ ทำให้อุปทานน้ำมันลดลงนะครับ ราคาน้ำมันก็วิ่งขึ้นไปคือแผนก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ อย่างเช่น การปรับลดกำลังการผลิตของซาอุแบบสมัครใจ 1 ล้านบาร์เรลต่อวันเนี่ยไปจนถึงสิ้นปีนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของรัสเซียก็ลดการส่งออก 300,000 บาร์เรลต่อวัน ราคาน้ำมันก็ดีดไปเลยครับแต่ดูจากสถานการณ์ในเรื่องของตะวันออกกลางที่ก็ไม่ได้ดูเลวร้ายอะไร นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวซาอุกับรัสเซียจะยืด นโยบายออกไปไหมนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่แค่ถึงสิ้นปีนะบวกกับอุปทานน้ำมันที่ยังอยู่ค่อนข้างเยอะนะอย่าลืมเดี๋ยวเวเนจะเอาเข้าน้ำมันส่งออกเข้ามาอีกฉะนั้นเนี่ยก็กดดันตัวราคาทิศทางน้ำมันเนี่ยนะช่วงการดีดตัวขึ้นมาในช่วงแรกนะสุดท้ายก็ปิดได้บวกนิดหน่อยนะครับบวกมาแค่มัน 0.3 ดอลลาร์เองนะครับน้อยวันนี้เริ่มเหวี่ยงลงมาอีกแล้วคีย์สำคัญก็คือว่านะครับ ไอ้80 เหรียญเนี่ยมันเสี่ยงจะหลุดเหมือนกันนะครับอย่างเงี้ยเราเคยคุยกันว่าสถานการณ์ความวุ่นวายในตะวันออกกลางเนี่ยสุดท้ายตลาดจะค่อยๆปรับลดน้ำหนักของเขาลงมา ไอ้ตอนนี้มันเริ่มนะครับเริ่มเป็นแบบนั้นแล้วก็ตรงเนี้ยก็มีโอกาสที่จะหลุดลงมาได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าราคาน้ำมันหลุดตรงนี้เนี่ยนะครับการวิ่งลงไปอีกระลอกหนึ่งของเขา นะครับเนี่ยถ้าหลุด80เหรียญนะก็อาจจะไหลมาที่76เหรียญตรงนี้ นะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังหุ้นในกลุ่มพลังงานนิดนึงถ้าวันนี้ราคาน้ำมันมันหลุดมาเลยนะผมว่า ตัวของกลุ่มตระกูลปตท.สผ.เนี่ยมันจะไหลลงมาแล้วจะหลุดโซน160บาทตรงนี้ได้ ซึ่งจะเป็นสัญญาณที่ดูไม่ดี นะครับฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังราคาน้ำมันในวันนี้นิดนึงว่าจะมีจังหวะของการเหวี่ยงหรือกระตุกกลับลงมาบ้างไหม นะครับก็ติดตามดูไปส่วนบ้านเราอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของ การรายงานตัวเลข CPI เมื่อวานนี้อยู่ค่อนข้างแย่เลยนะครับเมื่อวานเราคุยกันแล้วว่า Consensus ออกมาก็ดูแย่แล้วก็ออกมาจริงก็แย่กว่าคาด คือตัวของ CPI ธรรมดานะครับ Headline เนี่ยติดลบนะครับจริงๆมาจากราคาน้ำมันแหละแล้วก็เรื่องของต้นทุนพลังงานที่มันปรับตัวลดลง นะเงินก็เลยไปอยู่ในภาพเงินฝืดเลยแต่ขณะที่ Core CPI เองเนี่ยยังอยู่ระดับที่ค่อนข้างบวกอยู่ไม่ได้สูงนะเราไม่ได้ต้องการตัวเลขเท่านี้เราต้องการสัก 1% 2% อันนี้เป็นเรื่องที่ดีแต่ตัวเลขเท่านี้ถือว่าน้อยไปนะครับ คือแม้ว่ามันจะดีกว่าคาดเล็กน้อยก็จริงอะแต่ว่ายังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำมากในนี้มันสะท้อนจริงๆเลยว่ากำลังซื้อภายในประเทศเนี่ยยังค่อนข้างอ่อนแออยู่พอสมควร ฉะนั้น ก็ต้องเรียนตรงๆว่าเศรษฐกิจก็อาจจะยังต้องพึ่งพานะครับการออกนโยบายของภาครัฐซึ่งก็เนี่ยเดี๋ยวติดตามดูวันที่10นี้จะเป็นยังไงเกณฑ์ทุกอย่างจะออกมาครบอันนี้เป็นเซนติเมนต์เชิงบวกแหละแต่อยากดูก่อนว่าเป็นยังไงผมว่าต่างชาติเนี่ยหลังจากเห็นตัวเลขต่างๆนะครับเห็นการชี้แจงเกี่ยวกับ Digital Wallet เนี่ยอันนี้น่าจะเห็นดูที่ดูดีขึ้น นะครับส่วนหุ้นวันนี้ จริงเราชอบตัวเดิมแต่เราเพิ่มตัว TU ขึ้นไปตัวหนึ่ง นะครับ TU เมื่อวานรายงานผลประกอบการออกมาเนี่ยยังเรียกว่าดีกว่าคาดคือยังแย่อยู่แต่ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้เยอะเลยนะครับเพราะเขามีการทำตัวของเรียกว่าไอ้ product ไหนที่มัน margin น้อยๆก็ ทำการตลาดน้อยลงนะครับก็คือ ทำธุรกิจนั้นน้อยลงไปทำตัวที่มันได้ธุรกิจได้ market share ไอ้ได้ตัวของ Margin ที่ดีมากขึ้นนะครับกำไรเลยก็เลยออกมาเรียกว่าดีกว่าคาดนะครับแล้วก็ตัวของกำไรขั้นต้นก็เรียกว่า Margin ก็คือดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ค่อนข้างเยอะ บวกกับสัญญาณในเรื่องของต้นทุนทูน่าที่ปรับลดลงเนี่ยในช่วงของไตรมาส 4 นะครับก็มีโอกาสสูงที่จะเห็นตัวของผลกำไรของเขาเป็นลักษณะการฟื้นตัว ราคาเมื่อวานนี้นะครับเริ่มดีดขึ้นมา สิ่งที่ดูดีอย่างหนึ่งก็คือการที่เมื่อวานนี้ดีดขึ้นมาเนี่ยในภาพ time frame ที่เป็น weekly เหมือนจะพยายามยก low สูงขึ้น นะครับฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับกำลังบอกว่า TU เนี่ยอาจจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะ ซึ่งโอเคมันเป็น key ที่ดีในการที่เราจะมา watch กันว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วจริงเปล่า นะครับฉะนั้นวันนี้จังหวะของการย่อลงมาของตลาดผมว่าก็แอบเก็บสะสมได้สำหรับคนที่เล่นฐานแล้วเตรียม bet ว่าเขาผ่านจุดต่ำสุดแล้วนะครับโดยแนวรับเนี่ยแนวรับแรกเราไม่ต้องรีบไล่ราคาขอต่อราคาหนึ่งนะครับ 13.7 เนี่ยลงมารับได้นะ 13.2 ลงมารับได้แล้วก็หลุด 13 บาทตรงนี้ซัดทิ้งเลยเพราะว่าถ้าหลุด 13 บาทก็ชัดเจนแล้วว่าจะเป็นการยก low ในภาพที่เป็น time frame weekly ไม่ได้ เราคาดหวังว่าตรงนี้จะเป็น low และดึงกลับขึ้นไปได้ ฉะนั้นแล้วนะครับก็รอลุ้นแล้วก็เล่นตามเทคนิคนิดนึงนะส่วนแนวต้านระยะสั้นอาจจะอยู่ที่ 14.5 ตรงนี้ก่อนแล้วก็โซนบริเวณ15 บาทจะเป็นแนวต้านระยะสั้นของตัวของ TU นะครับส่วนตัวอื่นสำหรับวันนี้นะครับ ก็พวกนี้นะครับหลายๆตัวที่เราแนะนำกันมาเนี่ยวันนี้มันจะต้องมีจังหวะของการย่อบ้าง นะครับ OSP เอยนะครับ CVG เอย CVG เองก็เมื่อวานนี้ขึ้นมาติดแนวต้านแล้ว ครับเมื่อวานนี้ขึ้นมาติดแนวต้านแล้วแถบเนี้ยมันจะเป็นแนวต้านของเขาซึ่งอาจจะแบบติดบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เน้นเป็นจังหวะของการแบบรอย่อแล้วรับใหม่สำหรับคนไม่มีของ ส่วนคนมีของใครจะขายทำกำไรตรงนี้ก็พอแบ่งขายไปได้นิดๆหน่อยๆครับแต่ผมว่าก็จะย่อไม่ลึกมากเดี๋ยวก็ดึงกลับขึ้นไปได้ฉะนั้นตลาดลงมา 1,400 ย่อตัวลงมาอะไร CBG ก็ยังเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างมีความน่าสนใจ นะครับ KCE นะครับก็ยังมีแนวโน้มไปต่อแต่ว่าวันนี้อาจจะต้องมีจังหวะพักบ้างถ้าตัวเลข ส่งออกนำเข้าของจีนได้ดีอะไรขนาดนั้นนะขึ้นมาค่อนข้างตึงตัวและแนวต้านอยู่ที่58 บาทนะครับ ฮาน่าเองก็เช่นเดียวกันครับรอย่อลงมาเนี่ย53 บาท52 บาทอันนี้เป็นจุดในการเข้าซื้อ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้อัปเดตตัวของตลาดฟิวเจอร์กันบ้างนิดหนึ่ง ผมว่าได้เวลาแล้วสำหรับคนที่ไม่มีสถานะอยู่นะครับสำหรับตัวของฟิวเจอร์เนี่ย ราคาฟิวเจอร์ในช่วงนี้เนี่ยขึ้นมาทำ high และมีจังหวะของการย่อบ้างนะครับ ผมว่าการย่อมีย่อ2 step ถ้ามันจะแข็งจริงเนี่ย มันอาจจะลงมาที่แค่ประมาณโซน876เนี่ยแล้วก็เด้งกลับแต่ดูจากสถานการณ์ดูจาก sentiment มีโอกาสในการหลุดลงมาต่ำกว่าแต่แนวรับแกร่งๆเลยจะอยู่ที่โซนบริเวณ 869 นะครับ ฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ของผมคือ 869 ลงมารับได้นะครับ กับแถบ gap ที่เขาเคยเปิดไว้เล็กๆ ตรงนี้ 863 รับได้ จุด stop loss มันอาจจะดูไกลนิดนึงครับ แต่มันยกขึ้นสูงขึ้นแล้วนะ คือจุด stop loss ของภาพนะครับ ตอนนี้เลยเทรนหลักๆเลยจุด stop loss อยู่ที่โซน 885 855 อันนี้คือจุดในการใช้ stop loss ใช้ราคาปิด ถ้าราคาปิดไม่ได้ลงมาต่ำกว่า bias ฝั่ง long ยังมีความได้เปรียบมากกว่า แต่เป็นจังหวะของการย่อ long นะครับ ส่วนสำหรับตัวของทองคำนะครับ ส่วนสำหรับตัวของทองคำเนี่ยนะครับ เมื่อวานเราคุยกันว่าเขาจะเริ่มวิ่งไม่ค่อยดีแล้วจะเข้าสู่ภาพของการพักฐาน ราคาเมื่อวานก็เป็นลักษณะของการปรับตัวลงมาเลยนะครับ แล้วเราก็มาคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะดูซิว่าเราจะเล่น short กันได้เมื่อไหร่ดีนะครับ เมื่อวานเห็นสัญญาณนะ เป็นสัญญาณการ confirm ถึงโอกาสในการเล่น short ระยะสั้นนะเป็นแค่ระยะสั้นนะ เป็นแค่ระยะสั้นครับ แค่การเล่นระยะสั้นคือราคาเขาขึ้นไปแล้วดึงตกลงมา เมื่อวานมีแท่งแดง confirm ว่าทำ high ใหม่ต่ำลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นตัวของราคามีโอกาสในการที่จะลงมาในโซนด้านล่างนี้นะครับ แนวรับอีกทีอยู่ที่บริเวณ 1,965 นะครับ ก็ลงมาอันนี้เนี่ยนะครับ เป็นโซนของการลงมาถึงตรงนี้แล้วอาจจะเด้ง คือเขาจะเหวี่ยงอย่างนี้แหละ ฉะนั้นนะครับ คนที่เล่นสั้นเป็นการ trading ระหว่างตรงนี้ 1965 นะครับ ภายในวันก็อยู่แค่บริเวณ 1985 1965 20 เหรียญ ส่วนเราเป็นระยะกลางเนี่ยนะครับ คือมันอาจจะระหว่างนะฮะ ระหว่างวันอาจจะดีดขึ้นไป 2,000 ก็ได้นะครับ แต่นั้นจะเป็นโอกาสในการเข้า short นะครับ แล้วก็ลงมาในโซนด้านล่างนี้ 1,950 มีโอกาสในการพักได้นะ ผมแนะนำว่าเล่นฝั่ง short ตอนนี้เริ่มมีความได้เปรียบมากกว่า แต่กลยุทธ์สำหรับส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับ ผมว่า 1985 ตรงนี้น่าเปิดสถานะ short แล้ววางนะครับ แล้วหรือขึ้นไปถึง 1992 ตรงนี้ก็อยู่ในฝั่งขาสถานะ short นะครับ แล้วให้ตั้ง stop loss หากราคาปิดนะ หากราคาปิดสูงกว่า 1993 นะครับ 1992 ตรงนี้บวกลบ 1992 1993 ถ้าราคาปิดมันสูงกว่าเมื่อไหร่ค่อยปิดนะครับ ค่อยเป็นจุดในการ stop loss คือระหว่างวันก็อาจจะดีดขึ้นมา 1992 1993 ก็ได้ แต่เอาถ้าราคาปิดมันไม่เหนือเนี่ยแปลว่ามันจะเริ่มพักฐานแล้วนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ทองคำไม่น่าเล่น long แล้วนะครับ มันจะเริ่มเป็นการพักฐาน เราจะเริ่มเห็นความอ่อนแอของเขาที่ลดลงนะครับ หลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วมันเริ่ม breakdown ลงมาเห็นไหม EMA เริ่มไม่ยืนเหนือ 10 วันแล้วเริ่มจะหลุดลงมาแล้วนะครับ high ใหม่ต่ำลงแล้ว แปลว่าจะต้องเริ่มเป็นการพักฐานนะตัวนี้เราแนะนำตั้งแต่ long แนะนำแบ่งขายนะครับ มาถูกทางแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มพยายามจะมาแนะนำ short นะครับ ก็ลองดูครับ อยู่ในฝั่ง short ได้เปรียบมากกว่า ตัวของค่าเงินบาทอยู่ลงมาตามกรอบพอดี แต่เมื่อวานลงมาคิดว่าจะลงมาได้ลึกกว่านี้อีกนิดนึงนะ 35.25 ก็มีพยายามที่จะดึงตัวกลับมีการทำตัวของโดจิมา จังหวะนี้ของค่าเงินบาทนะครับ อาจจะมีจังหวะ rebound บ้าง แต่สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่ายังอยู่ในกรอบขาลง นะครับ กรอบนี้ยังน่าจะทำหน้าที่ได้ดี ก็คือลงมาเด้งก็อาจจะขึ้นมา test บริเวณโซนนี้ก่อน 35.8 นะครับ 36 บาท ล้วนเป็นจุดในการเข้าสถานะ short นะครับสำหรับตัวของค่าเงินบาทฝั่ง short จะมีความได้เปรียบมากกว่า แต่เพียงแต่ว่าวัน 2 วันอาจจะเด้ง short จะเด้งขึ้นมาก่อน ฉะนั้นคนที่ short ตามลงมาตั้งแต่ 36.5 โซนตรงนี้ถ้าท่านจะตัดสินใจแบ่งขายกำไรออกไปบ้างนะครับ ก็ปิด short นิดนึง แบ่งออกไปบ้างตามพอร์ตบ้างนะครับ เอากำไรมานิดๆหน่อยๆก่อนเนี่ยนะครับ แล้วก็รอไปเด้ง short เล่นรอบใหม่ก็ได้นะครับ หรือจะถือไปขึ้นไปไม่เป็นไร ก็เราเอา stop loss stop loss เรายังอยู่ที่ 3.1 นะครับ ถ้ายังไม่เหนือก็ยังถือต่อก็ได้ก็ไม่เสียหายนะครับ อันนี้คือตัวของค่าเงินบาทอยู่ฝั่ง short อยู่แต่ว่าจังหวะนี้มันจะมีเด้งๆบ้างนะครับ ต้องทน นะครับ EUR USD ค่าเงินยูโรครับเด้งขึ้นมาแล้วขึ้นไปทำ new high ตรงนี้จะมีจังหวะในการย่อส่วนแนวรับอยู่ที่บริเวณ 696 นะครับ 696 694 นี่เป็นแนวรับ ผมว่าย่อลงมาสามารถรับได้ ยังอยู่ในฝั่งของขาที่เป็น long นะคือค่าเงินยูโรมีโอกาสในการแข็งค่า นะครับ ค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสการอ่อนค่ายังจะมองเป็นแบบนั้นอยู่ นะครับ ส่วนค่าเงินเยน ยัง wait and see อยู่ครับ เมื่อวานลงมาตรงนี้มันเด้งกลับ แต่เรามองว่ารอบนี้เรายัง wait and see อยู่เพราะเราขอให้ดีดขึ้นไปในโซนด้านบนนี้ แล้วไปทำ high ใหม่ไม่ได้ เราจะเปิดสถานะ short นะครับ แล้วเรามองว่ามันจะเป็นรอบใหญ่เลยนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ทำเข้าสู่ condition แบบนั้น เรารอ condition แบบนั้นก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค ก็จะประมาณนี้อัปเดตกันทุก product เลยนะครับ แล้วก็หุ้นที่เราแนะนำก็ยังบอกว่ามีจังหวะย่อบ้าง เป็นเรื่องปกติไม่น่ากลัวอะไร ให้เขาย่อบ้างดีละ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีคุณอาร์ทักทายทุกวันนะครับ สวัสดีคุณอธิภาด้วย สวัสดีคุณ ทิพาพร แล้วก็สวัสดีคุณแมนนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้เน้นย้ำกลยุทธ์อีกนิดนึงคือตลาดอาจจะต้องมีจังหวะของการย่อตัวนะครับหุ้นวันนี้ก็คงย่อบ้าง แต่เน้นเป็นในเชิงการย่อลงมารับได้โหลดของกลับได้ หุ้นที่เราแนะนำไปเรายังชอบอยู่เหมือนเดิมแม้ว่าจะต้องย่อบ้าง OSP นะครับ CBG นะครับ KC HANA พวกนี้ผมว่ายังดีหมดนะครับโรจนะอีกตัวก็ยังดีนะครับ วันนี้เราเพิ่มมาใหม่ตัวนึงคือตัว TU แต่ไม่จำเป็นต้องรีบรอจังหวะของการย่อลงมาก็ได้ ส่วนตัว future นะครับ S50 ย่อ long นะครับ ย่อ long สำหรับตัว S50 S23 ย่อ long แนวรับหลักๆเลยคือโซนเวน6 8 6 9 นะครับ ส่วนตัวของทองคำ นะครับ ส่วนตัวทองคำเน้นฝั่ง short เริ่มมีความได้เปรียบมากกว่าแล้วสำหรับตัวของทองคำค่าเงินบาทเรายังอยู่ในฝั่งของขาที่เป็นตัวของ short อยู่ แต่อาจจะมีจังหวะของการเด้งบ้างในระยะสั้นนะครับ ค่าเงินยูโร เน้นเป็นจังหวะย่อ long เช่นเดียวกันแต่เป็นการเล่นสั้นนะครับตัวของค่าเงินเยนเรายังไม่ทำอะไรนะครับช่างมันรอให้มันฟื้นตัวขึ้นไปมีคำถามนิดนึง นะครับ ของ KBank นะครับ KBank โซนบริเวณนี้ผมว่าคัดก่อนก็ดีครับมันจะมีจังหวะของการพักตัวเน้นเป็นรอในการย่อที่ผมเรียนตลอดว่าคือ KBank ถ้าจะรับ 129นะขึ้นไปแล้วตรงนี้ต้องพยายามลดของบ้างนิดนึงครับ แต่เรียกคัดเรียกว่า take profit ระยะสั้นแล้วกันนะครับแล้วก็รอย่อลงมาที่โซนบริเวณสัก129แล้วค่อยกลับเข้าไปซื้อใหม่ตลาดมันจะย่อนะก็เป็นการเหมือน short against port ก็ได้ครับย่อลงมารับใหม่เราเกลี่ยต้นทุนใหม่ประมาณนั้น นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยว Microsoft Teams จะมีการอัปเดตตัวของCommodity Watch นะครับแล้วก็ Global Market Outlook ด้วยนิดหนึ่งนะครับวันนี้ผมก๊อฟ ณรงค์เดช จันทรไพศาลนะครับจากบริษัทซับ aira ลาไปก่อนวันนี้เดี๋ยวพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชัวร์เชื่อ